แม่เดี๋ยวเก็บช่วยพ่อด้วย
แม่เดี๋ยวเก็บช่วยพ่อด้วยคือไอ้แจงอะ
เอาพี่ไม่รู้ผมเลิกแจงนานเนี่ย แม่งพอผมไม่มีอะไรปุ๊บแม่งถีบผมส่งเลยลูกเลิกก็ไม่ให้เจอ
แล้ว
เมียใหม่ผม
เมียใหม่มึง
พี่วันจำไม่ได้หรอกน้องเคยอยู่ตลกกันตอนนั้นก็อยู่สโนเม่
คาบาเล่
ใช่แต่น้องเขาเด็กอยู่ตอนนั้นน่ะ
ไอ้พงษ์ปะเนี่ย มึงปล่อย
นี่ใช่
ไอ้พงษ์ที่เก็บชุดคาบาเล่นะ ที่มึงให้มันดุหลังฉากอะ
ตอนนั้นมันเด็กนะพี่เขายังเรา
มาถึงพี่ไปไหนมาไอ้ผมไม่เล่าผมดู
ไอสัตว์เดี๋ยวคนเขาเชื่อทีนี้ มึงก็ไปเล่าอะไร
เฮ้ยอะไรนะในถุง
เอ้ยอะไรอ่ะ
รับงานก๊อปปี้โชว์พี่
เองเหรอ
แล้วมึงไม่ได้ขายเสื้อผ้าแล้วเหรอ
โอ้โหพี่ผมต้องมาอยู่ห้องเช่าคลองตันกับเมียสองคนเนี่ย
นี่ก็ต้องขโมยของที่เคยโชว์มาขายอะ
โคบกันมากี่ปีแล้วเนี่ย
3 ปีพี่
ไปจูบไปดูดิไปจูบไปดูดิ
ฮะ ไปเจอเนี่ยพี่
อ๋อคอปปี้โชว์
เนี่ยชุดเก่าๆเนี่ย คนมัน
แต่งอะไรบ้างเนี่ย
ชุดเก่าเนี่ยอาจารย์ไม้ร่มเนี่ยตอนก็มาดิครับเนี่ย เก็บไว้หมดเนี่ย
อันนี้แต่งใครเนี่ย
เทพสามตาไง เนี่ยผมให้เมียผมเก็บไว้หมดเลยเจ๊ไก่
นี่อะไรอีกอะ เอาเจ๊ไก่
ไปเล่นมาเจ้าภาพล่าสุดไปเล่นเจ้าภาพงานไล่ไม่รู้จักใครอ่ะ เนี่ยพี่ของพวกนี้ของผมหมดเลยเนี่ย
เหรอ
ใช่
แล้วแฟนก็ไปทุกที่ด้วยกันเลยเหรอ
เมียคอยจัดชุดให้พี่
ยิกี้
เหรอแล้วเขาเคยแต่งขึ้นไปช่วยเราปะ
บางทีเขาแต่งพี่โป่งขึ้นไปร้อง ผมเหนื่อยมากเลยพี่เลย
เฮ้ยสู้ๆน้องนะ
งานก็ไม่มีพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วตอนนี้รับเท่าไหร่อ่ะ
3,000
ต้องงาน
จริงพี่ 3,000นี่พี่ 3,000 ผมรับถูกนะ
สมัยก่อนเนี่ยรับเป็นหมื่นเป็นแสนนะคอนเสิร์ตในพวกเนี้ย
โหพี่มันช่วงนั้นก็คือช่วงนั้นไง
ก็บอกแล้วอย่าให้เมียเก็บตังค์อย่างเดียวอะเห็นไหมพอเลิกกันมันไม่ได้ใช้สักบาทเลยดีได้เมียใหม่ก็ขยันไหม
จะรับงานให้ผมตลอดอ่ะ ใช่แต่มันนานๆจะมีงานทีพี่ต้องยอมพี่ห่างเมียอาทิตย์หนึ่งให้เมียไปเดิน
รับงานด้วย
walking
พัทยาเหรอ
ใช่ก็ได้แขกแล้วด้วยได้แขกแล้วปุ๊บสุดท้ายแขกคืนเงินไล่ออกมาจากห้อง
ทำไมอ่ะ
เอาไปใหญ่กว่าแขกไปใหญ่กว่าแขกเลย ตัวใหญ่แขกกลัว